น้ำยางได้ไหลลงมานะครับไหลลงมาแล้วก็ก็จะมี อ่าคล้ายๆเป็นรางเล็กๆอ่ะ ต่อเข้าไป ในระหว่างสุดสุดไอ สุดร่องยางตรงนั้นนะที่เขากรีดเนี่ย เพื่อไอ รางงอๆตรงนั้นอ่ะมันจะได้ไหลต่อลงมาหา อ่าเขาเรียกกะลาเนาะกะลาพลาสติกนะครับที่เขาทำรองไว้อะเพื่อรองน้ำยางนะครับตรงนั้นนะแอดจะพูดถึงให้ เอฟ ซี ได้เข้าใจตรงนี้เดี๋ยวจะเข้าเรื่องเลยนะครับให้ให้เข้าใจว่าอ่ารูปพรรณสันฐานมันจะใช้อะไรใช้ แบบเนี้ยมันจะใช้คืออะไรนะครับ นี่นะครับนะ เอฟ ซี นะมันจะใช้อะไร คือมันใช้ได้เฉพาะแค่กรีดยางเท่านั้น นะ เอฟ ซี ไปทำอย่างอื่นไม่ได้ ไปทำวิธีอย่างอื่นไม่ได้นะครับเพราะว่ามันมีคมแค่ตรงโค้งนิดเดียวเขาจะรับตรงแค่มีคมโค้งนิดเดียวนะครับ อ่าเขาจะรับแค่นั้นตรงงอๆเล็กๆนะ เอฟ ซี สังเกตดูถ้าคนเป็นสวนยางถ้าคนทำงานสวนยางเขาจะรู้ดีว่าเขาจะรับแค่นั้นคมมีอยู่ตรงนั้นนิดเดียว นะครับนิดเดียว นะ อันนี้พอเข้าใจนะ เอฟ ซี เข้าใจแล้วนะเราจะ บอกรูปพรรณสันฐานแล้วก็ อ่า หลักการการทำงานของมัน ว่ามันทำงานยังไงมันใช้ได้เฉพาะได้แค่ไหน จะไปใช้สับไปใช้หวดหญ้าไปใช้ทำนู่นทำนี้ใช้อะไรไม่ได้ทั้งนั้นนอกจากเอาไว้กรีดยางเพราะอะไรเพราะว่ามันมีความคมแค่ช่วงโค้งนิดเดียวแค่นั้นเอง ไม่มีอย่างอื่นนอกนั้นไม่มีคม อืมนะครับ เอฟ ซี นอกนั้นไม่มีคม นะ อ่า นะครับ เอฟ ซี เข้าประเด็นเลย บางคนนะครับเอาไปพูดบอกว่าลุงเนี่ย เอามีดเนี้ย ไปตัดผมเด็ก ลุงหน้าดาวอังคารนะครับ เอาไปตัดผมเด็ก เอฟ ซี ดูนะครับว่าอันเนี้ยมันไปตัดได้เหรอ ไม่ได้ มันไม่ใช่มีด มันเป็นไอเขาเรียกว่ามีดกรีดยางแหละแต่มันไม่ใช่มีดสำหรับเอาไปตัดอะไรได้มันตัดทำอะไรไม่ได้นอกจากเอาไปเซาะร่องเท่านั้นเอง เพราะมันมีความคมแค่ตรงโค้งนิดเดียว แต่นะครับบางคนมันเอาไปข่าวอ้างว่าลุงเอามีดนี้นะครับ ไปตัดผมเด็กมันตัดได้ยังไง เอออยากจะถามหน่อย นะ เอฟ ซี ถ้าใครทำสวนยางเขาจะรู้ว่ามันตัดอะไรทำอะไรไม่ได้อย่างอื่นจะไปคั่วปลา นะครับจะไปคั่วปลานะครับอ่าจะไปแล่ปลานะครับนะจะไปทำนู่นทำนี่ทำไม่ได้นอกจากเอาไปกรีดยางไปเซาะร่องเท่านั้น การทำงานของมันของมีดนี้เอาใช้ได้แค่เซาะร่อง เอาไปเฉือนก็ไม่ได้มันไม่จะมีไว้เพื่อเฉือนหรือเพื่อสับ มันเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่ามันบอกนี่คือหลักฐาน ขี้หมานี่เอาไปตีหัวนะได้ ใช้เป็นการตีหัวนะได้ เอาไปใช้ตัดไม่ได้ เอาไปใช้เฉือนได้ไหมไม่ได้ อ่ะถูกไหม มันบอกว่าตัวนี้เป็นเป็นหลักฐานนะครับโอ้โหอยากจะหัวเราะ มันแสดงว่ามันไม่เคยทำสวนทำไร่เลย นะ เอฟ ซี นะครับมันไม่เคยทำสวนทำไร่ทำอะไรแล้วมันพูดไปได้ยังไง ว่าลุงเอามีดกรีดยางนะครับไปตัดผมเด็กณดาวอังคารนะลุงณดาวอังคารเออเรื่องนี้นวนิยายอีกแล้วนะครับ เอฟ ซี นวนิยายอีกแล้ว เออ มันบอกว่าเอาไปตัดผมเด็กนะตัดได้ไงเอาไปสับก็ไม่ขาดมันไม่มีคม มันจะเป็นช่วงโค้งๆนะครับนะช่วงโค้งๆแต่ตรงโค้งนั้นไม่มีคมมันจะเป็นคมที่ตรงปลายอย่างเดียวแล้วมันตรงโค้งเล็กนิดเดียว น่าจะแอดเดาๆน่าจะประมาณเซนกว่านะตรงโค้งนะโค้งมาประมาณเซนกว่านิดเดียวเอง เขาจะใช้ความคมตรงนั้นแหละเพื่อเซาะร่อง มันใช้ได้แค่นั้นความคมมันเซาะได้แต่ร่องอย่างเดียวเอาไปตัดเอาไปหั่นเอาไปอะไรก็ไม่ได้เอาไปฟันก็ไม่ได้แต่เอาไปเคาะหัวคนได้ เอาไปตีคนน่ะได้มันก็เล็กๆสั้นๆเนี่ยสั้นประมาณ อ่าน่าจะประมาณคืบกว่าได้ที่แอดเคยดูนะครับแอดก็เคยสัมผัสแต่ว่าแอดไม่ใช่ใช้งานไม่เคยใช้งานแต่ว่าเรารู้ว่ามันมีแค่นั้น อ่า ความสามารถของมีดนี้มันใช้ได้แค่นั้น นะครับใช้ได้แค่นั้นจริงๆนะ แล้วมันยังเชื่อมโยงว่าเนี่ยแหละอันนี้คือหลักฐาน นะ เอาไปตัดผมเด็กนะครับ เอามีด กรีดยางไปตัดผมเด็กมันไม่ใช่มีดตะขอนะครับไม่ใช่มีดหวดหวดหญ้ามันจะไปตัดได้ยังไง นะ เออ เอฟ ซี ดูเอานะครับ อย่างนี้มันก็ไม่เข้าองค์ประกอบแล้ว นะ มันไม่เข้าองค์ประกอบแล้วตรงนี้แค่นี้แหละมันก็ไม่เข้าองค์ประกอบแล้วมันจะไปเอาไปทำอะไรได้นะครับ เอาไปเฉือนเนี่ยเอาไปถูก็ไม่ได้ ถูก็ไม่ขาดมันไม่มีคม นะมันไม่คมมันมีดเนี้ยมันใช้สำหรับเอาไปเซาะร่องได้เท่านั้น เอาแค่ได้เซาะร่องได้เท่านั้นก็ทำโค้งมาแล้วก็จะมีงองอตรงปลายตะขอนะครับ เพื่อจะเอาไปเซาะร่องตรงต้นยางนะกรีดยางนะครับลงมานะครับ ยายตลาดล่างเข้าใจผิดแล้วนะแอดบอกได้เลยยายตลาดล่างมันเข้าใจผิดแล้ว เออมันบอกว่าลุงเอามีดกรีดยางนะครับ ไปสับผมเด็กออกมา แล้วจะเอาไอ้เครื่องซิงโคตรอนไปวัดเออไปตรวจว่ารอยตัดเนี่ยตรงกันไหม <laughs> <laughs> อยากจะหัวเราะเป็นภาษาโปรตุเกสนะ แค่เอาไปหั่นมันก็หั่นไม่ได้แล้วมันไม่มีคม มันเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่ามันเคยดูอะไรหรือเปล่าเนี่ย เออเบิ่งตาดูหรือเปล่า เออ มันไม่ใช่นะครับมันมีคมแค่นิดเดียวแค่นั้นเอง เป็นร่องเล็กๆมีคมแค่เฉพาะตรงนั้น มันไม่มีคมอย่างอื่น นะ มันชัดยิ่งกว่าชัดอีกนะครับ ไปตัดผมมันก็ตัดไม่ได้เอาไปหั่นผมเด็ก อ่าเอาผมเด็กมาลองแล้วเอามาถักสับเหรอสับไม่ได้มันไม่มีคม เออจะเอาอะไรไปสับ <laughs> เออ ตรงนี้มันเป็นแค่ตะขอนะครับขอคือเกาะเท่านั้นมันใช้วิธีการของมันคือเกาะ นะครับเกาะแล้วก็ลูดเอาคมมันที่เล็กๆนิดเดียวเนี่ยแหละเกาะแล้วก็ลูดมา อ่าแล้วขี้มันก็จะไหลออกอีกตรงโค้งไหลออกไป ถ้าคนทำสวนยางรู้ดี มันเอาไปทำอย่างอื่นไม่ได้เลย นอกจากกรีดยางเท่านั้น มีดนี้เอาไปทำได้อย่างเดียวคือเอาไปตีหัวคนตีหัวเล่น แค่นั้นเอง คุณสมใจนะสวัสดีครับผม นะ แต่มันยังเอาไปโยงได้ยังไงว่านี่แหละคือหลักฐานนะครับ นะ เออหลักฐาน ที่ลุงณดาวอังคารเอาไปตัดผมเด็ก ตัดยังไงวะมาสอนให้ทำหน่อย เออทำยังไง ยังหา มองเฉยๆเนี่ยก็ไม่สามารถจะทำอะไรได้นะแค่มองว่ามันจะไปทำยังไงวะไปตัดยังไงวะผมเด็กเนี่ยแล้วจะเอาซิงโคตอนนะไปตรวจว่ารอยตัดเหมือนกัน เฮ้ยมันไม่ใช่มีดอ่ะ เอออันนี้มันสำหรับกรีดยางโดยเฉพาะมันบอกว่ามีดกรีดยาง มีดกรีดยางคือชนิดนี้ชนิดเดียวเท่านั้นไม่มีอย่างอื่นแน่นอน นะ ไม่ใช่มีดตัดหมาก เออมันไม่เหมือนกัน มีดกรีดยางก็คือมีดกรีดยางใช้อย่างอื่นไม่ได้นอกจากกรีดยางเท่านั้น แอดไม่เคยเห็นไปใช้อย่างอื่นและใช้ไม่ได้ด้วย ไม่ใช่แอดไม่เคยเห็นแอดเคยดูก็นั่งรับอยู่ นะนั่งรับรับไอ้คมมันอะนิดเดียวนี่แหละนะครับ เอาจริงๆ เอฟ ซี มันดันไปได้ยังไงอันนี้มันก็ผิดแล้วมันจะเอา หลักฐานตรงไหนมาอยากจะถามตรงนี้ เออ หลักฐานตรงไหนมาเอามา อยากจะแก้ข้อกล่าวหาล่ะเอาไว้ง่ายแก้เลย แม่มันคิดได้ยังไงล่ะเอามีดกรีดยางมาตัดผมเด็ก มันตัดไม่ได้ แต่ไกลโอเคนะครับมีดโอเค เออ นะแต่มีดกรีดยางจบ ไม่ได้แน่นอน มันจะไปตัดยังไงมันมันมีมันมีความคมแค่โค้งเล็กๆเนี่ยตรงปลายมันหน่อยเดียวเข้าไว้เข้าไว้กระชากนะครับ เหมือนเอาไว้ขูดอะ เอาไว้เซาะร่องแต่ต้องใช้น้ำหนักมือเลยนะเวลาเซาะร่องอ่ะใช้แรงกดด้วย อ่าถึงจะเข้า จะคมแค่ไหนก็แล้วแต่ต้องใช้แรงของเราเนี่ยเวลากดเขาจะกดแล้วขูด กืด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 มานะครับแอดยืนดูเขาอยู่แอดก็ถ่ายมาให้ เอฟ ซี ดูหลายครั้งเวลาเวลาเข้าไปกรีดยางนะครับ นะคนคนมีสวนยางเขาจะรู้ดีว่ามันกรีดยังไง เออมันมีความสำคัญเลยคือคมตรงนั้นนิดเดียว ไม่สามารถจะไปตัดอะไรได้เลย ไม่พอตัดอะตัดก็ไม่ได้ คือถ้าจะไปทำเนี่ย ไม่ได้ มันตัดไม่ได้มัน มันทำไมถึงตัดไม่ได้ เพราะมันเถือไม่ได้ไงมันมันเฉือนไม่ได้มันไม่มีมันไม่มันเฉือนไม่ได้เอาง่ายๆเนี่ยมันเฉือนไม่ได้อะ มันมีการเฉือนเพราะอันเนี้ยสำหรับการขูด ขูดเท่านั้น มันใช้ได้เฉพาะขูด นะครับ เออเป็นรอยขูด กดเข้าไปแล้วก็ขูดเพราะว่ามันมีไอ้ตรงโค้งปลายเล็กๆเนี่ยมันเอาไว้สำหรับขูด นะเอาไว้ขูดเล็กๆแค่นั้นเอง